สบายดีน้องโม
สบายดี
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องโมมื้อนี้
โอ้
โดย
กินข้าวกับหยังเด้มื้อนี้เนาะได้หยังได้กิน
หมก
มุกเห็น
หมกฮวกบ่
หมก อืม
หน่อไม้บ่
ปลาแดกเครื่อง
ฮะ
ปลาแดกเครื่อง
ปลาแดกเครื่องแบบใดเด้บัดนี้เคยกิน้บ่พอเพชร
โอ บ่ฮู้ได้
<laughs> เคยกินบ่ที่อันเจ้า
บ่เคย
อืม เนาะบอกของไผ โอ้
พาน บ่าวหลาน้อยเมื่อหาพ่อหาแม่แล้วบ่น้องโม
โดย
มื้อวานนี่บ่
โดย
อืม เนื้อหามื้อวานนี่เนาะ
โดย
ทางแม่ว่าในไดสะน้องโม
พากันหาเงิน
ให้พากันหาเงิน
โดย
เอ่อหาเงินนี่
พากันหาเงินแบบใดหาเงินมาแต่งบ่หรือว่าหาเงิน
หาเงินมาแต่ง
อืม
หาเงินมาแต่ง
โดย
มาเฮ็ดฮีตเฮ็ดคอง
โดย
สบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกท่าน ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านที่เฮือนของน้องโมคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเรื่อง ราวข่าวๆของน้องโมให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันตื้มว่าซั่นเนาะ ที่ไปที่มาของทาง บ่าวหลาน้อยพี่น้องเอ๋ย หรือว่าทาง ผัวของน้องโมเนาะ ทางเพิ่นก็ได้ไปหาทางพ่อทางแม่เพิ่น ได้เว้าเรื่องคาดองสินสอด กันไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย ว่าจะหน่อยจะหลาย เท่าไรเนาะทางบ่าวกับไพ่ก็ยังบ่ได้ฮู้ยังบ่ได้จักรายละเอียดปานใดพี่น้อง ก็มีแต่สีชวนพี่ชวนน้องชวน เอฟ ซี เฮาเบิดทุกท่านเนาะเข้าไป ถาม ทางน้องหมู่เพิ่นพร้อมๆกันกับบ่าวคำไพ่เลยพี่น้องเอ๋ยเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ตรงหน้าเด้อไปพี่น้องบ่ต้องว่าหลายใจห่างเนาะเข้าไปหาน้องหมู่กันเลย สบายดีน้องโม
สบายดี
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องโมมื้อนี้
โอ้
โดย
กินข้าวกับหยังเด้มื้อนี้เนาะได้หยังได้กิน
หมก
มุกเห็น
หมกฮวกบ่
หมก อืม
หน่อไม้บ่
ปลาแดกเครื่อง
ฮะ
ปลาแดกเครื่อง
ปลาแดกเครื่องแบบใดเด้บัดนี้เคยกิน้บ่พอเพชร
โอ บ่ฮู้ได้
<laughs> เคยกินบ่ที่อันเจ้า
บ่เคย
อืม เนาะบอกของไผ โอ้
พานบ่าวหลาน้อยเมื่อหาพ่อหาแม่แล้วบ่น้องโม
โดย
มื้อวานนี่บ่
โดย
อืม เนื้อหามื้อวานนี่เนาะ
โดย
ทางแม่ว่าในไดสะน้องโม
พากันหาเงิน
ให้พากันหาเงิน
โดย
เอ่อหาเงินนี่ มา บันทึก
พากันหาเงินแบบใดหาเงินมาแต่งบ่หรือว่าหาเงิน
หาเงินมาแต่ง
อื
หาเงินมาแต่ง
ม
โดย
มาเฮ็ดฮีตเฮ็ดคอง
โดย
ไปกี่เด็ดคอง ขาดองแม่ว่าหลายบ่จัก
เจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
เจ็ดล้านบาท
เจ็ดล้านกีบ
โอ้ยเห็นเจ็ดล้าน
ค่าค่าสินสอดเจ็ดล้าน
มีงัวมีหยังบ่
มีหมู
มีหมู
กระดองเจ็ดล้านหมูตัวหนึ่ง หรือว่ามาเฮ็ดแขนน้อยเนาะผูกแขนตามฮีตตามคอง
โดย
เอ้อก็ช่วยกันเก็บอันแล้วว่าผัวก็หาเงินเดือนหนึ่งก็ได้เงินเดือนเดือนสามล้านบ่
โดย
อันนั้นละจากอ่าสองสามเดือนก็เป็นได้ก็ได้อยู่ดอก เนาะ สามสองสามเดือนหรือว่าสามสี่เดือน สิเก็บได้อยู่ดอกว่า
หลายเติบอยู่ได้เนาะเจ็ดล้านเนาะ
แม่น
แม่นแหละ
เจ็ดล้านก็ หลายเติบอยู่ก็รวมกันอยู่เป็นหมื่นพู้นแหละหมื่นบาท
แม่น เพื่อ สิหาได้นี่ ห่วย
ยากเติบอยู่
ยากหลายได้ข่อย
อืม
บ่จักแนวหาเงินคือแบบนี้
เนาะน้องโม นอนแต่เช้าสิคุมื้อบ่น้องน้ำมนต์
เพิ่นหาก็นอน
อืม
เพิ่นก็ฮู้อีหลีเนาะ
โดย
กลางค่ำกลางคืนเพิ่นก็ให้บ่
บ่
บ่ค่อยให้เนาะ โอ้ น้องนี่ก็ได้
ฮู้อีหลีเนาะ
แม่น มื้อวานนี้พาเพิ่นไป เพิ่นก็ ไอ้นั่นบ่บ่ได้ว่าหยังบ่หรือเพิ่นย้านบ่
บ่ บ่ได้ย้าน
ไปไปกับไผน่ะ
ไปสองคนแหละ
ไปสองคน อืม ยันว่าผู้ยันว่าเพิ่นบ่กล้าเข้าไปเพิ่นก็บ่ได้ย้านได้หยังเนาะ ก็เข้าไปแล้วก็บอกตามฮีตตามคองบอกแม่ อ่ามักฮักกันหาเงินหาคำเฮ็ดสินจุงสินสอด อืม เนาะเส้นทาง แม่ของบ่าวหล้าน้อยนี่เพิ่นรู้จักอ่าสาวโมดี เนาะเพราะว่าเจ้าได้ไปคลอดลูกอยู่เรือนของเราบ่
โดย
อ่าตอนคลอดลูกคลอดอยู่พุ้นเรา ได้ยินบ่าวหล้าน้อยเว้า
โดย
อืม คลอดคลอดน้องน้ำมนต์อยู่พุ้น อือๆๆแล้วบัดนี้ก็สิอันนั้นจั่งใดบัดนี้สิพากันไปไสซะบัดนี้สิเฮ็ดหยังแหน่บัดนี้
พากันไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก
โดย
ผัวแล้วสิเฮ็ดอั่นเฮ็ดงานอยู่อันนั้นเนาะแล้วเจ้าก็สิเฮ็ดเก็บถ่านบ่
ถ่านหมดแล้ว
หมดแล้ว
โดย
โอ้หรือว่าสิได้กลับมาอยู่เรือนบ่มาส่งไปส่งผัวเที่ยวไปส่งไปนี่บ่
โดย
อืมไกลเติบบ่แหละน้ำมันสมมุติว่าใส่น้ำมันห้าสิบพันนี่ไปกลับได้จักมื้อนี่
อัน ได้สองมื้อ
สองมื้อ
โดย
ไกลเติบเดะนี่
แม่นแหละ
ไกลเติบไกลเติบ
บางเทื่อก็ย้านบ่ได้กลับมา บางเทื่อบ่มีเงินใช้น้ำมันก็นอนนำเพิ่นอยู่พู้น
อืมอยู่พู้นเรือนเพิ่นก็อันนั้นอยู่เนาะ
โดย
ก็มีบ่อนพักบ่อนเซาก็ถือว่านอนอยู่พู้นก็ได้อยู่เดะ
โดย
อ้ายว่าอยู่พี้ก็แล้วก็เข้ามาอีกเนาะแม้ว่าเที่ยวไปเที่ยวมาหั้นนะ
โดย
อาทิตย์หนึ่งก็มาเทื่อสองเทื่อ
และลูกและลูกด้วยซะ
เอาไปนำ
เอาไปนำ
คันเราบ่ได้เฮ็ดเวียกก็เอาไปนำ
โอ้บ่ได้อั่นฝากไว้แม่เลี้ยงบ่
คันเราเฮ็ดเวียกก็ฝากไว้นำเลา
อืมถ้าเฮ็ดเวียกก็สิฝากไว้นำเลา
โดย
อืมเนาะบ่าวแอน
โดยเออ
โอ้พี่น้องเอ้ยสิละชีวิตเนาะก็มีแต่ว่าสู้ๆนั่นแหละขอให้น้องโชคดีว่าซั่นซะเนาะวันนี้ก็ช่วยกันเฮ็ดกันสร้างกันหาอ่าได้มีลูกมีผัวแล้วก็ได้เอาลูกเอาผัวก็เป็นสิ่งที่ดีแหละที่ว่ามาเฮ็ดมาสร้างมาหานำกันถ้ารักแพงกันอีหลีบ่ติว่าทุกข์ว่ายากเนาะบ่แม่น
แม่นแหละ
โฟกัสปัจจุบันบ่ให้โฟกัสเรื่องอดีตเด้พี่น้องเนาะอ่าเว้าแต่เรื่องอดีตก็สิผิดเถียงกันอีกละเล่าเรื่องปัจจุบันว่าซั่นอ่าบ่าวแอนมีความคิดเห็นแนวใดบ่แอน
บ่เอ็นนะ
อืม
บ่เอ็นได้ยินอ่าทางอ่าสามีเพิ่นว่า แต่ก่อนน่ะเพิ่นบ่ฮู้บ่ว่าเจ้าหั้นเป็นพี่นางเพิ่น
เพิ่นก็รู้
เพิ่นก็ฮู้บ่
เพิ่นเคยเห็นอยู่บ่
โดย
เคยเห็นอยู่เนาะ
และเจ้าก็ฮู้ว่าเพิ่นน่ะเป็นอันน้องชายของผัวเก่าเจ้าน่ะ
รู้
อืม
เจ้าก็รู้อืมแล้วเห็นใน Facebook ได้ซะรู้บ่ตอนตอนเห็นตอนคุยตอนจีบกันนี่
เราก็บ่จื่อ เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ อยู่ข้างนอก อยู่ทางนอกเดะ
อยู่เวียงบ่ได้ยินเลาว่าอยู่เวียงอ๋อตอนเห็นตอนจีบกันใน
โดย
Facebook นี่บ่จื่อ
โดย
ก็พอมาเห็นกันแล้วมาเล่าอันนี้แล้วพอดีจื่อเนาะ
โดย
พอดีรู้ว่าเป็นน้องของพ่อน้ำมนต์
โดย
อืม
ทางอ่าน้องโมก็บ่ได้ตกใจบ่ซะว่าอันเอ้าเป็นอันน้องพ่อน้ำมนต์บ่ได้ตกใจบ่
ก็บ่ได้ตกใจเนาะเอาทั้งอ้ายทั้งน้องก็ได้เนาะ
เอาผู้เดียวแล้ววะตอนนี้เนาะ
<laughs>
อ้ายอ้ายเลิกกันแล้วเนาะ
บ่แต่ อ้ายน่ะเลิกกันแล้วแต่ก่อนน่ะเอาอ้าย
เลิกกันแล้ว
แล้ว
บัดนี้เอาน้อง
ก็เราจะเอาทั้งอ้ายทั้งน้องรถพอเพจเนาะ
อืมมันเลิกกันแล้ว
อืม
แต่ก็ว่านี่แหละมันแปลกว่าอ้ายกับน้องวนมาเจอกันแหละเนาะตัวนี้นะ
มันเป็นโลกมันกลมหรือว่าเป็น
โลกมันกลมมันมุนเนาะโลกเนาะ
แต่อดีตชาติแต่ก่อนนี่มันอาจจะมีแนว ดึงดูดผูกพังหากันมันก็มีเป็นไปได้เนาะ
ทางเจ้าก็บ่ได้ตกใจเนาะโอ้โหเป็นอัน น้องผัวเก่าก็ได้
อืม
บ่ตกใจเลย
เพิ่น เพิ่นก็รับได้เนาะอันในอันว่าเจ้าเคยเป็นพี่นางครับ
โดย
อืม
ต่างคนต่างรับได้เด้นี่พี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นเข้าใจกัน
อืม
คันบ่เข้าใจกันก็สิผิดเถียงกันอีกแล้ว ว่า
เพิ่นไปใช้จาน อันนั้นนี่เบาหลาน้อย เพิ่นอยู่เทิงบ่ โอ้ อยู่เทิงเรือนพี่น้องเอ้ยเนาะ เงียบสม้อยอยู่ พากันอยู่ อืม อืม ก็ดีแล้วล่ะ ฮักแพงกัน เนาะบ่าวอภัย
แมน หักกันไว้ดีกว่าสร้างกันเด้เนาะ
แม่นฮักกันสิเป็นไผมาก่อนก็บ่สำคัญดอก
แม่นแล้ว
อ่าก็แค่เข้าใจกันฮักแพงกัน สู่ฝ่าฟันไปด้วยกัน โฟกัสปัจจุบัน อ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เนาะเช่นน้องน้ำมนต์ว่าซั่น ความรักก็เป็นสิ่งที่ดีเด้เนาะพี่น้องเป็นสิ่งที่ดีงามถ้าว่าพบพ้อคนที่ดีก็ ดีพี่น้องเอ้ย
คันพ่อพ่อคนบ่ดีเด้
ก็บ่ดีปานใดแหละ ก็คือกันกับอ่าเราเว้าบ่ดีนี่แหละเว้าบ่ดีก็บ่มีสีแก่ตัว
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
มีแต่พยายามเว้าให้ดีเฮ็ดให้ดี
แม่นคิดดีทำดี ต้องอยู่กับความดีเด้เนาะ ดีแล้วล่ะจะพากันหาเงินหาคำ น้ำกินนี่กินในถังนี่บ่
โดย
น้ำนี่ซื้อมาบ่หรือว่าจั่งใด
บ่นั่นนี่แหละ
อ๋อ เอ้ามันบ่อันนั้นบ่มันบ่บ่เค็มบ่จางบ่นั่นบ่
ก็ต้นวิทย์ก็มันก็อันน่ะส้มอยู่
อืม เพราะน้ำสร้างแถวนี้มันสินั่นเด้เนาะ เปิดใส่หั้นไว้ก็โอเคอยู่ เนาะบ่แม่น
แม่นๆเป็นหวัดบ่อยก็ได้ ก็เลยบ่ได้เว้าหลาย
เป็นหวัด อ่า ต้องเว้า จั่งบ่เป็นหวัด
แต่ทางแม่เฒ่าเพิ่นน่ะเอาค่าสินสอดแล้วก็ทางเพิ่นก็รับบ่เบาละน้อยนะ
โดย
เออมีหยังแหน่น่ะฮีตคองน่ะ
มีแต่หมู
เงินเจ็ดล้าน
โดย โดย
ค้ำเด้ซะ
บ่มี
บ่มีเงิน
บ่มี เออแล้วสิแต่งสิแปลงกันอ่าปีใดนี่ปีนี้บ่หรือปีหน้า
เดือนสิบสองปีหน้า
เป็นช่องปีหน้าบ่แม่นปีนี้เนาะ
โดย
เออ
เดือนสิบสองใกล้สิฮอดนี่บ่น้องหมูหรือว่าจั่งใด
ปีหน้าพู้น
ปีหน้าพุ่นเนาะสองพันยี่สิบหกพุ่นบ่
แม่นแหละ
อืมเดือนสิบสองปีหน้ายังโดนอยู่เด้นี่
แม่น ปีนี้เพิ่นบ่ทันเนาะ
เก็บเงินเก็บคำก่อน
โดย
สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนตอนที่แรกเราก็ว่าสิสร้างเนื้อสร้างตัวบ่เจ้าว่าน่ะสิเก็บเงินเก็บคำก่อนเนาะโอ้แต่อดบ่ได้คิดฮอดน้องโมแฮงเราก็เลยมาอยู่ก่อน
โดย
<laughs> เออทางทางบ่เห็นอยากเก็บอยู่บ่เงิน
เก็บอยู่
ไปเฮ็ดเฮียน่ะ
แต่มันบ่มีให้เก็บ
มันบ่มีไผเทียเนาะบ่แอน
แม่นๆ
ไปเฮ็ดเฮียเจ้าเก็บเอาอย่างเด้
ขี่รถนำทางจนเมื่อยยังบ่เห็นเงินเฮียแล้วบ่แอน
เอ้ยเนาะอันนี้ก็มียูทูบเบอร์เข้ามาหาอยู่เนาะ
โดย
อืมก็สิปะไปอยู่พุ่นเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นก็ย้านคนมาขึ้นเรือนขึ้นศาลเนาะ
วานนี้ขึ้นเด้
ฮะ
วานนี้ขึ้นเด้
คนขึ้นเรือนเอาแล้ว
แทบก็บ่เห็น
แทบก็บ่เห็น
อันน่ะสาย สายไฟตัวต่อตัวสายตัวยาวยังบ่เห็น
สายไฟก็บ่เห็น
มาสร้างว่าแท้บัดนี้
บ่ได้ล็อกบ่
ฮะ
บ่ได้ล็อกห้องไว้บ่
บ่อยู่ตาราง
สายไฟตารางอ๋อเจ้าล็อกแต่ประตูนี้เนาะ
ประตูหะ อันน่ะประตูรั้วนี่เขาเข้าทางใดก็ได้ เขาเข้าทางนี้ก็ได้ บ่อนเขาเคยเข้านี่
ไผเคยเข้า
เขาเข้ามาเอาเทื่อหนึ่งเด้ สองเทื่อนี่นะ
เอาแล้วอืม
แสดงว่าป้ายังบ่ได้เด้นี่เนาะ
จักหน่อยเขาไปดึงเอาไหลปุ่มน้ำแฮ่งสิหนัก
โดย ใช้ปุ่มน้ำนี่ อันน่ะ เพราะว่าเลามาเอาน้ำตลอดเด้ เพราะว่าเลาก็เบิ่งให้อยู่
อืมแต่เขามาเอานี่แฮ่งสินั่นได้นี่
ดอกไผ่เด้อมันบ่มี
หลอดไฟมันเสียบ่
โดย เพราะว่ามันแต่ละคืนบ่ได้ไต้ไฟเดะ
เขามาเอาตอนเว็นบ่ตอนคืน
กลางวันเราออกไป เราออกไปเรือนแม่เรา เขาก็เข้ามาโลด
อืมเดี๋ยวเขาซ้อมอยู่เนาะ
โดย เขาชอบให้เราออกไป
อืมๆคนต่างซ้อมอะไร
ซ้อมท่าหลักนี่เนาะ
คิดว่าคนแถวใด
เขาสิแนเบิ่งอยู่เนาะ
ทางทาง
บ้านนี้ล่ะ
ฮะ
บ้านนี้ล่ะ
อ๋อ
บ้านอื่นบ่มี
บ้านอื่นบ่มีเจ้าว่ะ โอ้ยันอันนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย
ผู้เขาเคยเอาของผ้าห่มมาแหละ
เคยเอาผ้าห่มพร้อมเอาแล้วผ้าห่มก็เอาบาดนี้
ผ้าห่มเหนียวยังน้อยแล้วเอามาตากเทื่อเดียวจ้ะ
อ๋อ
เอาไปทำ
ผ้าห่มเหี่ยวอีนางน้อยเอาลงมาตากไว้โลดบ่เห็น
แต่ผ้าห่มตัวนี้บ่บ่เอา
อืม
ผ้าห่มเหนียวบ่เอา
ผ้าห่มเหี่ยวบัดเอาผ้าห่มบ่เหี่ยวบัดบ่เอา
ย้านเพิ่นบ่จักเนาะพาวลัก
เอาล่ะมันมันใหม่ไปจักผ้าห่มตัวนี้
ไหมเพราะว่าเรายังบ่ทันได้ตู้จักเทื่อเดะ
อืม
เพราะว่ายามนั้นมันร้อนเดะเราก็เลยบ่ได้ตู้
อือๆๆ
มันใหม่แล้วเราจะเอาเนาะ เราบ่จักฮอดว่าผาน้องละมุน
แม่น แม่น
ผ้าห่มเลอะเพิ่นบ่เอา
ยังบ่ได้ไปซักเครื่องเด้อนี่เนาะ
ยังถ้าเครื่องตัวซักยังบ่ได้เอามา
ตัวซักก็ยังบ่ได้ไปเอามาซ้ำ
ยังยังบ่มี
อืม
ใช้เครื่องปั่นเอาบ่
โดย
ซักมือเอาเป็นไดคือใช้เครื่องปั่น
เครื่องมันหลาย
อืมเครื่องมันหลาย
ซักมือเอาเนาะมื้อละสิบโตเนาะ
แม่นเจ้าก็ซักมื้อละน้อยแล้ววะ
ซักมื้อละน้อยมื้อละน้อยมันก็ประหยัดเงินไปอีกได้
เสื้อ มันประหยัดเงินหลายเลยแหล้วซื้อแฟ้บถุงหนึ่งก็ซักแล้วแหละ
แฟบก็เสียแฟบ
แฟ้บก็เสียแฟ้บก็
แทบก็เสีย
แฟบถุงแฟบถุงใหญ่และตัวสาวนวลซื้อมาให้
เหี่ย อืม
ในเรื่องก็เสียบาดนี้เนาะพี่น้อง
คนขโมย
ตายแล้ว
อิหยังก็เข้ามาลักปลั๊กไฟสายไฟก็เข้ามาเอาเสียอิหยังก็ได้เอาแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
แสดงว่าไปไสบ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
ยากอยู่เดะมีคนจ้องสิมาขึ้นเรือนสาวโมอยู่อืม
เขาคือบ่ไปปล้นธนาคาร
หึ
เขาคือบ่ไปปล้นธนาคาร
ลักเก่งปานนั้นเนาะ
โดย
ผู้ใดสิไปปล้นธนาคารบ่แม่นเดะน่ะไปก็บ่รอดโลดแหล้ว
หาลักธนาคารพู้น อันนี้ฮะที่แรกๆก่อนจะพาเบาละน้อยไปหาอ่าแม่เฒ่านี่คือเพิ่นสิเอารถไปเฮ็ดเวียกบ่จังพาไปหา
หั้นน่ะผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้จับ เพราะว่าให้เราไปส่ง
อ๋อบ่ให้จับรถนี้
ผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือเรานี่บ่
โดย
เป็นหยังเพิ่นคือบ่ให้จับ
เพราะว่าเราก็รู้จักกันเดะ
อืมย้านเลาเอาไปเอาไปเลยบ่
โดย
อ๋อ
เรื่องอันเรื่องอันเจ้ามีแฟนนี่ผู้ใหญ่เพิ่นก็รู้แล้วบ่นี่นะ
เพิ่นหั้นก็รู้หว่างอันนี้แหละ
ไผมาบอกหรือว่าโทรมาหาเจ้าโดยตรง
อันน่ะ พาพาเพิ่นไปเก็บถ่านแล้วเอื้อยเห็น เอื้อยแล้วก็เอื้อยเว้าสู่บ่เสียงฟัง
อืมเอาเสียงว่าอันนี้บ่
โดย
ว่าน้องโมนี่มีแฟนแล้วนี่เนาะ
โดย
อืมอา พี่น้องเอ้ย ว่าน้องโมนี่มีแฟนก็ถึง อันนี้ก็บ่บ่แม่นว่ามันสิผิดเด้พี่น้องบ่แม่นว่าสิอันนั้นเรื่องการมีแฟนนี่เราก็เป็นโสดหรือว่านี่มาแต่ว่าถ้าเอากันไปแล้วฮักแพงกันช่วยกันเฮ็ดกันสร้างมันก็เป็นเรื่องที่ดีพากันเฮ็ดกันสร้างครอบครัวเนาะพี่น้องอ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านำกันมันก็ดี
เพิ่นก็อยาก เพิ่นก็อยากมีครอบครัวเนาะอยากมีคนดูแลเฮ็ดอันนี้แหละ
แม่น มีคนดูแลมีหัวหน้าครอบครัวเรือนชานนี่ก็มันก็ดีอ่าส่วนเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ค่ำมาค่ำมาพี่ก็มีแต่ว่าน้องโมก็เฮ็ดกบไปกินท่าอยู่เรือนอยู่ชานนั่นแหละเนาะ
เรือนชานเนาะ
โดย
อืมอ่าอันนี้พากันอยู่อืม
ความหมายที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่อยากให้จับน่ะก็คือ ถ้าว่าอันเว้ากันถูกต้องปรองดอง อันทางผู้ใหญ่รู้จักเพิ่นให้จับอยู่ดอกเพิ่นก็ได้เพราะว่าเรายังบ่ได้เว้ากันขาดนะ
ให้จับแต่ว่าให้เราไปนำ ถ้าให้ไปผู้เดียวน่ะเพิ่นบ่อยากให้ปานใด
ย่านผัวจะเอาไปขายบ่หรือได
คงสิแม่นเราก็บ่
เพิ่นจึงบ่ให้จับเพิ่นต้องมีเหตุผลของเพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นยังบ่มั่นใจทางบ่าวหลาน้อยว่าแล้วกันเนาะ
โดย เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้สู่เข้ากล้องอะ
ประมาณนี้นะข้อยว่า
อืมเพิ่นบ่ยังบ่เห็นหน้าเห็นตาเนาะ
โดย
เออมื้อเช้านี้ก็เห็นอยู่ไปก็เนาะ เอฟ ซี ก็สิเห็นอยู่ดอก
เห็นกันเพิ่นเรายังใช้ผ้าปิดปากอยู่
ใส่ผ้าปิดปากนั่นแหละใส่ผ้าแมสเนาะ
แม่นเราจะติดเชื้อโรคนำข่อยบ่หรือยันนำพ่อแพทย์ต่างคนต่างเป็นหวัดเป็นไอนะ
เป็นหวัดเป็นเป็นหวัดเป็นไอนี่เด้เราก็ได้
<coughs> แม่น
หนาวเด้เห็นเรามักใช้ตลอดเนาะปิดปากตลอดเด้เห็นเหมือนกับใส่ผ้าปิดปาก
หนาวในช่วงนี้เนาะ บางคน เอฟ ซี ก็ยังว่าเออเราใส่ผ้าปิดปากบ่แม่นเราอันปากแตกบ่วะชุบเบี้ยวชุบหยังบ่จักวะ
ก็บ่เนาะ
จักแล้ววะบ่เห็นวะ
เราเห็นหน้าเราชัดเจนอยู่บ่
โดย
โอ
หน้าเราบ่ได้เป็นหยังที่น้องโม
้ เราก็รอแหละ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอายกล้องเพิ่นบ่อยาก
หายกล้องซื่อๆเนาะบ่ได้เป็นบ่ได้ว่ามีอันเสียปากปากบอกปากแหวงบ่มีพี่น้องเอ้ยตัวนี้แต่คือ เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่แม่นเราอันแค่วองแค่หยังบ่ว่าซั่น